สวัสดีครับเกษตรง่ายสไตล์มือใหม่มาแล้วครับ วันนี้จะพามาเที่ยวชมอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำซึ่งมีสกายวอล์กที่สวยอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อยู่ในจังหวัด หนองบัวลำภูของเขตอำเภอโนนสัง ติดต่อกับเขตอำเภออุบลรัตน์ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก่อนอื่นเราต้องนำรถไปจอดที่ตรงอุทยานเลยจุดที่เป็นสกายวอล์กไปอีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับ โดยมีอัตราค่าเข้าชมคนละ ยี่สิบ บาท รถยนต์คิดคันละ สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีค่าถุงหุ้มรองเท้ากับค่ารถสองแถวรับส่งคนละ หกสิบ บาท ส่วนถุงหุ้มรองเท้าเนี่ยเอากลับไปได้นะครับ เราจะนั่งรถสองแถวย้อนกลับไปที่จุดเดิมที่เรามาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ไปที่สกายวอล์กนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นภูแอ่นสกายวอล์กนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสกายวอล์กที่สวยอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับ โดยวิวด้านหน้าจะเป็นเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้ปริมาณน้ำเต็มเขื่อน สวยงามมากครับ ยิ่งตอนเช้าๆเนี่ยจะมีลมพัดเข้ามา เย็นสบายมากครับ หน้าหนาวเนี่ยอยากให้มาเที่ยวชมกันนะครับ ทางขึ้นมีความแข็งแรงนะครับ ผู้สูงอายุสามารถมีจุดพักขาเป็นช่วงๆนะครับ มีราวจับ ได้เดินได้สะดวกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนถุงหุ้มรองเท้าหุ้มรองเท้าก่อนนะครับ ทางเดินของสกายวอล์กสามารถเดินสวนกันได้สบายเลยนะครับ มีความกว้างพอสมควรนะครับ กระจกมีความหนาแข็งแรงการมาเที่ยวชมตรงนี้มันจะเป็นวิวที่เรามองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ วันนี้ฟ้าปิดนิดนึงนะครับ ครึมๆนิดนึง ส่วนโครงสร้างนะครับจะเป็นเหล็กบีมค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่เวลายืนตรงจุด ที่เราจุดตรงกลางเนี่ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนมันมีสั่นนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แข็งแรงดีครับ แรกๆเวลาใครกลัวนะครับ เขาก็จะเดินตรงแนวตะเข็บที่เป็น เหล็กนะครับ แต่จริงๆกระจกมีความหนามากครับ เป็นกระจกสองชั้นนะครับ ด้านข้างนี้เป็นราวสแตนเลสนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ มันจะมีคล้ายๆไฟฟ้าสถิต ต้องเอาหลังมือแตะก่อนนะครับ แต่ทุกอย่างปลอดภัยครับ วิว สามร้อยหกสิบ องศา ถ้าแดดดีๆนะครับ จะมองเห็นฟ้าสีครามสวยมากเลยนะครับ นี่ครับจะเป็นไฟฟ้าสถิตที่เขาเตือนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะจับราวสแตนเลสเนี่ย อาจจะสะดุ้งคือหลังมือแตะก่อนนะครับ ทางเดินจะเป็นตัว U นะครับ ตัว U เดินจากทาง ทางด้านขวานะครับ ไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาได้หมดนะครับ แต่ถ้าคนเยอะๆหน่อย ก็จะเดินจากไปทางทางซ้ายนะครับวนมาทางขวานะครับ สวยงามมากครับ เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยากจะให้มาเที่ยวชมกัน ตอนนี้ คนเริ่มนิยมมากันเยอะแล้วนะครับ วิวตอนเช้าๆนี่จะสวยมากนะครับ รับลมเย็นสบาย โครงสร้างเหล็กแข็งแรงครับ เป็นสแตนเลสแล้วก็กระจกนิรภัยจะหนาสองชั้นนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามมากครับ ก่อนกลับนะครับ เราจะไหว้ศาล ปู่หลุบกันก่อนนะครับ ซึ่งศาลปู่หลุบนี่จะเป็นที่เคารพบูชาของ คนย่านนี้นะครับ เวลาขับรถผ่านไปเนี่ยนะครับ ก็จะบีบแตรให้สัญญาณ นะครับ ซึ่งนักเดินทางนะครับ เขาเป็นที่เคารพนะครับ เพราะว่าจะเดินทางปลอดภัย ถ้าใครต้องการขอโชคลาภต่างๆ ก็จะมีมาขอกันนะครับ เพราะฉะนั้น มาครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากให้มาสักการะนะครับ กลับไปที่อุทยานเราจะลงไปที่ ริมน้ำเขื่อนเลยนะครับ ถ้าใครเคยไปเที่ยวเกาะบรรยากาศคล้ายกับอยู่บนเกาะเลยนะครับ มันจะมีกระแสน้ำที่พัดเข้ามาเย็นๆเหมือนป่าชายเลนนะครับ เห็นไหมครับ รับลมเย็นๆเข้ามา น่านั่งพักผ่อนมากครับ เป็นอีกอุทยานหนึ่งนะครับ ที่สวยงามและก็น่าท่องเที่ยวมากครับ ที่สำคัญก็คือ คนที่อยู่โซนภาคอีสานเนี่ย ขอนแก่นอุดร หนองบัวลำภูเนี่ยสามารถมาเที่ยวได้สบายเลยนะครับ สามารถเป็น one day trip ได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ น่าเที่ยวนะครับ ตอนนี้น้ำกำลัง เต็มพอดีนะครับ ก่อนกลับพักคลายเหนื่อยจะมีร้านสวัสดิการนะครับ มีเครื่องดื่มเย็นๆบริการนะครับ มีของขบเคี้ยว แต่ รู้สึกอาหารยังจะยังไม่มีนะครับ อาหารจะมีของขบเคี้ยว มีกาแฟให้ มีกาแฟ มีชา นั่งดื่มแล้วก็ ชมวิวสวยๆริมน้ำ ก่อนกลับบ้านนะครับ มีร้านอาหารแนะนำร้านหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการรับทานอาหารก็คือร้านอู่ข้าวอู่น้ำนะครับ จะอยู่ทางซ้ายมือมุ่งหน้าสู่อำเภออุบลรัตน์นะครับ เป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่แล้วก็ที่เป็นริมบึงนั่งริมบึงนะครับ อาหารถือว่า อร่อยใช้ได้ครับ ราคาก็ไม่แพงมากครับ บรรยากาศดีครับ อยากให้ลองมาแวะชิมกันดูนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เผื่อว่ามีคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา จะได้ไม่พลาดครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ